Hi ทุกคนวันนี้นะคะชาชาจะมาแกะพัสดุให้ดูนะคะ ตื่นเต้นมากๆ แต่ว่าต้องเล่าก่อนนะคะ คือในนี้เนี่ยเป็นตุ๊กตาซิลิโคนทุกคนแต่ไม่ใช่เด็ก baby ธรรมดานะคะ ราคาเจ็บมากๆ ถ้าใครอยากรู้คร่าวๆก็ดูที่หน้าปกคลิปได้นะคะ คือมันเจ็บมากจริงๆ ตอนที่รู้ราคาไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ แต่พอมันคูณเป็นเงินไทยเอ่อแล้วก็แบบงงไปเลยนะคะ stun ไปเลย แต่ก็แบบทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าเรารักแล้วเราก็ตกลงกับ artist ไปแล้วว่าเราจะรับเขามาเลี้ยงนะคะ คือต้องเล่าก่อนว่าชาอยากได้นี้มันนานมากๆแล้วนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจในตัวเองเหมือนกันว่าจะเล่นได้นานไหม เพราะว่าเป็นซิลิโคน ซึ่งอาชาเนี่ยสะสมแต่ไวนิลซะส่วนมากนะคะ แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ รักไวนิลมากๆ เพราะมันไม่ต้องดูแลขนาดนั้นนะคะแต่ว่าชาชาก็มี Baby Grinch ของชาที่เป็นซิลิโคนนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยคือชาเห็นมาเป็นปีแล้วนะว่าเขามีตัวนี้แต่เขาไม่รับออเดอร์ แล้วก็ไม่ขายเลยตัวที่เขาทำแล้วมันน่ารักมาก แล้วแบบล่าสุดเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วชาเห็นเขาโพสต์ว่าเขาขายอีกตัวหนึ่ง ซึ่งอาชาก็ไม่ชอบสีนั้นมันเป็นสีฟ้า เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่าทำไมมันเป็นสีนะคะ คือตัวนั้นเป็นสีฟ้าชาไม่ชอบชาก็เลยแบบ take chance หรือว่าอะลองเสี่ยงดวงดูว่าเฮ้ยอยากได้สีเทาจะมีไหม บังเอิญเขาทำให้ทุกคนคือตื่นเต้นมาก แล้วก็พอเขาอัปโหลดของชาเนี่ยมีคนมาถามเยอะมากว่าขอซื้อนู่นนี่นะคะ แต่ว่าเขาไม่ขายเลยรู้สึกแบบเฮ้ยโชคดีมากและดีใจมากๆที่อาชาแบบคุยกับเขาแบบทันเวลาตรงเวลาเป๊ะ และ artist ทุกคนมาน่าตกใจมากเขาอายุ สิบหก นะคะ แล้วเขาทำตุ๊กตามาตั้งแต่แบบ สิบสี่ สิบห้า อย่างเงี้ย คือแบบเจ๋งมากๆอ่ะ โอเค ชาพูดเยอะกันไปแล้ว ชาอยากเจอมากๆแล้วนะคะอันนี้ก็มาจากอเมริกานะคะ แล้วก็หม่ามีก็พ่นฆ่าเชื้อตากแดดเรียบร้อย ตอนนี้พร้อมเปิดนะคะ คือแบบแอบตื่นเต้นที่เขาเป็นซิลิโคนด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะแบบรักกันได้ไหม เพราะซิลิโคนมันดูแลค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นมินินะ เพราะดูจากกล่องกล่องก็เล็กนิดเดียวเองอะในนี้นะคะ เป็น baby แต่เป็น baby ที่ไม่ได้มาจากมนุษย์ มาจากนอกโลกนะคะ คือแบบตื่นเต้นมาก ไม่เคยสั่งอะไรแบบนี้ ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่พัสดุมาถึงเร็วมากๆเลยนะคะ ประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งเองอะซึ่งช่วงนี้เนี่ยพัสดุมันจะช้ามาก เพราะว่ามีไวรัสนะคะ มันก็จะออกเดินทางกันช้าผิดปกติ ว้าว เราจะมาเริ่มแกะนะคะ คือน่าทึ่งมากที่เขาอายุแค่สิบหกแล้วเขาทำงานแบบสุดยอดมากจริงๆอะเฮ้ย อยากจะแกะดีๆ แต่ว่าไม่ทันแล้วนะคะ ว้าว เห็นข้อมือตัวเองโล่งนะคะ ลืมเพิ่งลงมาจากห้องนะคะ ลืมใส่นี่ของ Clover Club นะ แอบโปรโมทนะคะ เป็นสร้อยข้อมือแบรนด์อาชาเองก็ถักเองนะคะ สามารถเลือกสีเลือกข้อมืออะไรได้หมดเลย จะใส่ได้ไหมเนี่ยปึ๊บ นี่นะคะ โอเค แกะต่อได้ มีสีสันแล้วเฮ้ย ทุกคนเห็นหน้าเขาลางๆหรือเปล่า เป็นสีเทานะ หนึ่ง สอง ว้าวนี่คือซูชนะคะทุกคนเป็น baby เอเลี่ยนนะคะ ตาแป๋วมากๆ ของอาชาเนี่ยเป็นตัวที่สี่ทับสิบคือเขาเนี่ยบอกว่าเขาเทมา สิบ ตัวนะคะ แต่ว่าเขาไม่รับออเดอร์เรื่อยๆ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาขายยังไงนะคะ แต่ว่าแบบโชคดีมากๆที่ชาได้มานะคะ นี่ก็เป็น care instruction หรือว่าวิธีการดูแลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันนะคะ เขาบอกว่าซูชต้องถูกดูแลแล้วก็เวลาถือเขาต้องถือเหมือนเขาเป็น baby จริงๆนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยทำมาจากซิลิโคนที่นุ่มมากๆ แล้วก็บอบบางนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามดึงทั้งแขนแล้วก็นิ้วเขานะคะ เวลาใส่ชุดให้ซูชนะคะ ก็ต้องเอาแขนเขาออกมาจากแขนเสื้อขาเสื้อเบาๆมากๆนะคะ ห้ามดึง ห้ามยัด pacifier หรือว่าจุกดูดเข้าไปในปากนะคะ ให้ gently squeeze his cheek ให้บีบแก้มนะคะ เบาๆ หรือว่าดึงคางลงมาเพื่อที่จะใส่ตัวจุ๊บนะคะ ไม่งั้นมันจะฉีกขาดได้ always นะคะ ที่ต้องทำตลอดก็คือเวลาเราอุ้มเขาขึ้นมาเราต้องประคองคอหรือหัวด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยจะหัวหนักมากนะคะ Sush cannot support his own weight แปลว่า Sush เนี่ยเขาตัวหนักมาก เขาไม่สามารถรับน้ำหนักได้ทั้งตัวนั่งไม่ได้ยืนไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ เราจะต้องเอ่ออุ้มเขาด้วยแบบสองมือหรือว่ามือหนึ่งตลอด คือห้ามให้น้ำหนักมันหนักเกินไปไม่งั้นมันจะฉีกขาดได้นะคะ ถ้าซูชเอ่อเงานะคะ หรือว่าเหนียวฝุ่นเกาะเนี่ย powder him gently ก็สามารถเอาแป้งนะคะลงได้ใช้ brush หรือว่าแปรงนะคะ แล้วก็ใช้ silicone matting powder ก็คือเป็นแป้งหรือว่าผงที่ทำให้ซิลิโคนเนี่ยมันด้านนะคะ มันจะได้ไม่เหนียวนะคะ เขาก็ใส่มาให้ด้วย แล้วก็เวลาเก็บซูชเนี่ยให้อยู่ไกลจาก sunlight นะคะ ห้ามโดนแสงแดดโดยตรงๆ โดนตัวเขาอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ แล้วก็ซูช will greatly appreciate care ก็ซูชจะ happy มากถ้าเราดูแลดี ดูนิ้วดิ น่ารักมากๆอ่ะ อุ้ยโอเค เราควรจะมาดูกันนะคะ มีอะไรบ้าง ตื่นเต้นไม่ได้ตื่นเต้นอย่างงี้มานานแล้วอะ อันนี้คือ silicone matting powder นะคะ นี่คืออ๋อผงที่เมื่อกี้เขาบอกนะคะ คือถ้าแบบว่าซิลิโคนเริ่มเหนียวหรือเริ่มเงาอะไรเงี้ย มันก็จะแบบดักฝุ่นนะคะ มันก็จะไม่โอเคใช่ไหมเราก็ต้องเอานี้ลงนะคะ เพื่อให้ด้านจะได้ไม่เหนียวคล้ายๆปาท่องโก๋ทุกคนที่เขาต้องเอาแป้งโรยเพื่อไม่ให้ติดมือนะคะ อุ้ยมีแบบของขวัญสำหรับซูช คือชาตั้งชื่อแล้วนะ แต่ชายังไม่แน่ใจในชื่อเดี๋ยวชาจะทบทวนในหัวระหว่างชาแกะไปแล้วกันนะว่าชาจะเอาชื่ออะไรดี อึบ อะไรอ่ะแพมเพิร์ส คือตัวเขาเล็กมากนะคะ ประมาณน่าจะเก้าไม่ก็สิบนิ้วนะ อุ้ยชุดน่ารัก สีสวยอ่ะ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือแพมเพิร์สจิ๋วนะคะ Micro Preemie ซึ่งไซส์เนี้ยประเทศไทยไม่มีนะ Preemie ก็ไม่มี ประเทศไทยมีแต่แรกเกิดอะแต่ว่าอันเนี้ยคือ Micro Preemie คือเล็กกว่า Preemie นะคะ แต่ถ้าเล็กกว่านี้ก็จะเป็นเอ่ออันที่อาชาให้ลิงใส่นะคะ ก็เป็นแพมเพิร์สลิงสามารถใส่พวกตัวจิ๋วได้ อันนี้คือเล็กมากจริงๆ แต่มันอาจจะดูใหญ่ไปสำหรับเขาด้วยซ้ำอาจจะต้องใช้แพมเพิร์สของบูบูนะเนี่ย แต่น่ารักก็ดูดิจิ๋วอะแล้วก็ชุด อุ้ยน่ารัก the coolest dude in the galaxy ไปหาที่ไหนอะสั่งตัดยังไงอะเล็กขนาดนี้ดูดิ แล้วเป็น onesie นะคะ คือแบบเอาขาออกมาได้สองข้างอะน่ารักมาก เป็นแบบเด็กที่เท่ที่สุดในจักรวาลนี้นะคะ เหมาะสำหรับเอเลี่ยนนะคะ แล้วก็มีกางเกง อุ้ยทุกคน ไม่ไหวแล้วน่ารัก เดี๋ยวให้ช่างตัดแบบนี้บ้างดีกว่า น่ารักเกินไปอ่ะ อันนี้ก็เขาก็บุมาให้นะคะ อุ้ยอุ้ยเขาหนักนะเนี่ย ต้องอุ้มเขาออกมาอย่างงี้ โอเค เราได้ทำที่ให้เขา landing แล้วนะคะ หัวอยู่ไหน หัวอยู่นี่แน่เลยอะ่ะ เดี๋ยวกันนะ ตื่นเต้นจัง นี่เดี๋ยวเราแกะริบบิ้นออกก่อน เขาห่อมาอย่างดีมากๆนะคะ เซอร์ไพรส์มากที่แบบถึงเร็วอะ่ะ ฟึบ ว้ายห่อผ้ามาด้วย นี่หัวแน่ๆนะ เพราะมันแน่นกว่า ใช่หัวเขาหนักจริงๆ ตัวทั้งตัวก็หนักประมาณหนึ่งนะคะ น่าจะประมาณโลหนึ่งนะชาว่า อุ้ยทุกคน อุ้ยมันลื่นมากเลยอะเดี๋ยวเรามาดูเท้าก่อนละกันนะ ฟึบเดี๋ยวชาจะเอาวางบนกล่องดีกว่าจะได้สูงหน่อย โอเค สร้างเตียงให้เรียบร้อย เออโอเค เดี๋ยวหัวอยู่บนนี้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ดูสักทีมัวแต่เซตที่อยู่นั่นแหละ โอเค เรามาแกะอันล่างก่อน ผ้านุ่มมากเลยอ่ะ โอ้ยทุกคน ฮัลโหล อุ้ย มันดึงมากเลยอ่ะ แล้วก็แบบนิ่มมากจริงๆนะคะ super soft จริงๆเลยดูดิ บีบแบบน่ากัดมากๆอ่ะ นี่คือเท้า มีเท้าเหมือนคนเลยนะคะ มีนิ้วห้านิ้ว เออ แต่ว่าลื่นมากนะคะ แต่เขาบอกว่ามันจะไม่ค่อยเหนียวง่ายนะคะ อุ้ยใส่แบบกางเกงในไหมพรมด้วยนะ เดี๋ยวเราแกะตรงนี้ก่อนนะคะ โอเค ฟึบ อุ้ย อ่าปิดหน้าก่อน ปิดหน้าก่อน นี่นะคะคือตัวเขาทุกคน นี่คือมือ ดูมือเขาที่แบบ อันนี้เป็นแบบเหมือนกำลัง <laughs> รำไทยอยู่ที่แบบทำอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็อันนี้ก็เป็นสองนิ้วนะคะ อุ้ยน่ารักมาก แล้วก็ตัวเขาแบบ โอ้โห นุ่มมากอะ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะ เขาไม่มีเพศนะคะ เป็นยูนิเซ็กซ์สามารถเป็นได้ทุกอย่าง แต่ต้องใส่ชุดยากแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาแบบว่ามันแบบดูดิ มันดึงมากอะอุ๊ยแต่มันนุ่มมากจริงๆนะ เขาบอกว่าเขาใช้ซิลิโคนที่มันนุ่มมากกว่ารอบที่แล้วอีกนะคะ คือเหมือนแบบเขาพัฒนา product ของเขานะคะ อุ้ยทุกคนแล้วก็มีแบบเป็นซี่โครงด้วยนะคะ มีสะดือตรงนี้ด้วยอะ พร้อมจะเห็นหน้าหรือยัง เดี๋ยวดึงลงมาก่อนนะ อุ้ยชอบผ้าเขามากเลยอะ หนึ่ง สอง โอ้ my god ไม่รู้จะพูดว่าอะไร มันดูแบวมากเลย โอ้คอเล็กมากทุกคนต้องแบบ ดูแลดีๆมากๆเลยนะ ไม่อยากจะคิดภาพถ้าคอฟรุบออกไปอย่างนี้เลยอะอุ้ยน่ารักมากอะ ดูดีแล้วเขามีแบบจ้ำๆเป็นผิวด้วยอะแต่เขาไม่มีผมนะคะ เขาเป็นเอเลี่ยนนะคะ แล้วก็ดูตา เดี๋ยวให้ดูปากนะ ปากเขาก็อ้าได้ด้วย โอ้น่ารัก มีเสียงเอเลี่ยนด้วยนะ เดี๋ยวนะเราจะ อือหือ หมวกนี้ก็น่าจะใส่ยาก อ๋อ ดึง อู้หู อู้หู เสียวมาก เสียว เสียวคอขาดมากอะ เราต้องจับหน้าไว้แล้วกันนะ ฟึบ กันนะทุกคน โอ้ เอเลียน โอเค ตั้งชื่อว่า Pop Tarts แล้วกันนะคะ Pop Tart เป็นขนมอเมริกันที่แบบชาชอบ ที่วิลล่าก็มีนะ มันจะเป็นเหมือน เอ่อ เป็นทาร์ตนะคะ สามารถเอาไปอุ่นกินได้เลย มีหลายรสด้วย อันนี้ชื่อ Pop Tarts หลังๆนี่ชอบตั้งชื่อเป็นอาหารนะคะ โหสุดยอดมากจริงๆอะสมกับราคาเขามากนะคะ เพราะว่าซิลิโคนเป็นวัสดุที่ค่อนข้างแพงมากๆ และงานเขาสวยมากๆ คือจะเคยเห็นซิลิโคนที่งานแบบไม่ค่อยเนียบสีไม่ค่อยเนียนลงแบบเอ่อ crease หรือว่ารอยพับไม่สวยอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือแบบสวยสวยมากจริงๆนะคะ นี่นะคะเราก็จะเอา pacifier อันนี้คือเขาไม่ได้ให้มานะคะ อันนี้เป็นของนาคซิลิโคนของอาชานะคะ เดี๋ยวจะลองให้เขาใช้ดูว่าเขาใช้ได้ไหม อุ้ยไม่ได้ <laughs> เหมือนปากจะเล็กไปอ่ะ แล้วอย่างนี้จะเอาอะไรให้เขาดูดดีอ่ะ ฟึบอุ้ยได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่นิดนึง น่ารักมากๆอ่ะ คือตาแบบมันวาวมากๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ ตอนนี้เอาเอาอันนี้ออกมาก่อนนะ ได้ยินเสียงบูบูไหมอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดู โอ้โห คอนี่ เล็กมากๆนะคะ แล้วดูแบบหัวก็หนักมาก เดี๋ยวจะให้ดูบนหัวนะคะ เพราะว่า เขาทำมาดีมากๆ เดี๋ยวก่อนนะ เอาอันนี้ออกก่อน ต้องเล่นอย่างระมัดระวังที่สุดในโลก นี่ หัวเขาแบบ มีรอยยุบลงไปเหมือนกระหม่อมขมับอะไรแบบนี้นะคะ มีหูนะคะ ดูหน้าดีแบลมากนะคะ อือหือ คือ รู้เลยว่าชะตากรรมคือนอนนิ่งๆตลอดไปนะคะ ไม่สามารถเอามาโพสต์นั่งก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าหัวหนักมากๆนะคะ ก็คือต้องถ่ายรูปแบบนี้ แต่น่ารักมากจริงๆอะ ดูดิ คือแบบ ตัวเขาจะแบบ แน่นมากๆ แต่ว่านุ่มมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูก้นนะ อื้อหือ แขน โอ้โห นี่คือก้นนะคะ ดูคอดิ เสียวกับคอมากจริงๆอะเนี่ย ดูมีกระดูกสันหลังเลยนะคะ คืองานสวยมากๆอะ อื้อหือ ภูมิใจ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เจ็บมากๆ คือตอนแรกไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนั้นนะ พอคูณออกมาเป็นเงินไทยตอนจ่ายจริงๆนี่มันโหดมากจริงๆ ดูนิ้วเขาดิไล่โทนแบบสวยมากๆนะคะ มีข้อต่อเหมือนคนเลยอะ เหมาะกับการถ่ายรูปที่สุดเลย อุ๊ปส์ <laughs> แต่ว่าตอนเขาทำอย่างนี้เขาน่ารักมากเลยเนาะ Pop Tarts นี่นะคะ เราจะมาลองใส่ชุดให้ Pop Tarts ดีกว่า คือแบบกลัวมากเพราะว่าดูดิทุกคน ทุกอย่างมาดูใส่ยากมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองสุดฝีมือกัน คอนี่สุดมิติใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุขอยู่รอด <laughs> โอเค เราจะมาใส่ชุดให้เขากันนะคะ เราจะมาเริ่มจากการใส่ขาไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราแพ็คเองดีกว่า กลัว เราจะฟึบ น่ากลัวจริงๆ แต่ว่าความดีคือไม่เหนียวนะคะ สามารถ ดึงเสื้อขึ้นไปได้โดยไม่ต้องฝืนเยอะแยะมากมายนะคะ ฟึบเราต้องรู้วิธีการจับนะ แต่ชุดนี้แหละ น่ารักจริงๆ โอเค แป๊กก่อน ฟึบ แล้วก็แขน อุ้ยแขนก็ยากอะ ว่า ต้องตัดเล็บแล้วนะชาชา อุ้ยยากเกินอะ ยากมากอะ อืม ใส่ยังไงอะ <gasps> เป็น เป็นของเล่นที่เล่นไม่เป็นสุขเลยทุกคน กลัวทุกอย่าง กันนะ อย่างนี้ โอเค เราจะเอานิ้วเข้าไปจับ นิ้วอย่าขาดอย่าหักนะ โอ้โห นิ้วแบบฟลิปไปข้างหลังเลยอะ ไม่จะขาดวันแรกไม่ได้นะ คือเอาจริงๆไม่ควรใส่อะไรเลยอะ ควรอยู่นิ่งๆ โอเค โอ้โห กว่าจะใส่ได้ ช่างอาจจะไม่ต้องตัดแล้วล่ะ เพราะว่ากลัวมาก โป๊โป๊ดีกว่า โอ้ย อีกข้างหนึ่งนะคะทุกคน ฟึบ ยากจริง ยอมรับมาก อือหือ อย่างนี้ ก็ โอ้ทุกคน ลุ้น โอเค โอ้ย โอเค ใส่ได้แล้ว <laughs> ใส่ยากมาก อุ้ยน่ารักมากเลยทุกคน ชุดก็ยังใหญ่ไปสำหรับเขานะคะ แต่มันก็ควรจะใหญ่อย่างนี้นะ เพราะว่าเวลาใส่มันใส่ยากมากเลยอะ เดี๋ยวให้เขาใส่ กางเกงดีกว่า กางเกงอันนี้นะคะ เสื้อก็ใส่ยากมาก กางเกงมาอีก อึ๊บ นี่นะคะ แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่ง ฟึบ ต้องตัดเล็บ อ้าย หืม ใจไม่เป็นสุขจริงๆนะ เล่นอันเนี้ย โอเค ไม่โอเค ใส่ไม่ได้ทุกคน ไม่กล้า กลัว เล็บก็ยาวนิดนึงนะคะตอนนี้ ให้แขนออกไปก่อน ตั้งสมาธิ อึ๊บ โอเค แล้วขาอีกข้างนึงอะ เอาหายไปไหนแล้ว ฮัลโหล โอเค ทุกคน <laughs> ไม่ไหวแล้ว อยากจะยอมแพ้ภารกิจนี้ไอ้ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวต้อง เอาให้เข้าไปในก้นนะคะ ไม่เคยไม่ได้ใส่แพมเพิร์สเลยนะใช่ว่า เดี๋ยวจะถอดแล้วก็ใส่แพมเพิร์สให้อยู่ อ๋อ นิ่งๆไป อุ้ย น่ารักอะ แต่ว่ามันใหญ่นิดนึงนะคะ ขาไม่หักไม่พับนะ โอเค นี่ อุ้ย น่ารัก นี่ แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ แต่ชาว่าชาชอบแบบไม่แต่งตัวมากกว่า แต่งตัวมันบีบหัวใจมากเลยอะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ เฮ้ย สีเข้ากันหมดเลยนะคะ ทุกอย่างเขาน่าจะคิดมาดีแล้วล่ะ นี่ แต่ว่าเรายังไม่ใส่นะคะ เราต้องพักใส่แล้วตอนนี้ รู้สึกเสียวไส้มากนะคะ โอเค นี่ก็คือ unbox นะคะ Pop Tart ของอาชานะคะ หรือว่า Baby Sush นั่นเอง รอมา จริงๆก็ไม่ได้รอนานมาก แต่ก็รอแบบอยากได้มาหลายๆปีแล้วนะคะ ก็คุ้มค่ากับที่รอคอย แต่ว่าก็แต่งตัวยากมากจริงๆ ยอมรับเลย เพราะว่ากลัวมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปตัดเล็บให้สั้นเลย ถ้าจะแบบแต่งตัวเขานะคะ เพราะว่าบอบบางมากๆ ดูดิ คือแบบ คือมันสามารถคิดออกไปสมมติถ้ามันฉีกนิดนึง มันสามารถรุบไปได้เลยอะ คือแขนขาดได้เลยอะ มันน่ากลัวมากทุกคน นี่ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนละกัน ไม่ต้องมีชุดเพิ่มแล้ว โป๊โป๊ไปโอเคกว่า เดี๋ยวให้ใส่แพมเพิร์สแบบนี้นะคะ แล้วก็อยู่ อุ้ยนี่น่าจะใหญ่ไป ต้องใส่ของบูบูแล้วล่ะ เพราะของบูบูเล็กกว่า เดี๋ยวมาให้ดู นี่ของบูบูนะคะ ของบูบูเล็กกว่า พอดีกว่า ตรงนี้สามารถตัดลงได้ สำหรับเอเลี่ยนไม่ต้องซึมซับ แต่ว่าเฮ้ยชอบอันนี้โอเคเลยอะ อันนู้นเหมือนจะใหญ่ไปด้วยนะคะ ดีมากๆ นี่สำหรับแบบเด็กมินินะคะ แบบเก้าถึงสิบสองนิ้วอะไรแบบนี้ใส่ได้ เดี๋ยวจะต้องถอดชุดแล้วก็ใส่แพมเพิร์สไว้นะคะ แต่ว่า น่ารักมาก ชอบมากนะคะ ใครคิดเห็นยังไงเมนด้วยนะคะ บางคนอาจจะกลัว น่าเกลียด น่ารัก <laughs> ยังไงก็ตามแต่ แต่ว่าชาชาชอบตอนที่เขาอ้าปากที่สุดแล้วอะ มันดูแบ๊วมากเลยอะ ฮาเลลูยา เห็นปะ อ่า อ่า จมูกเขาแบบน่ารักมากเลยอะ โอเค ชาก็ถอดชุดเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวชาจะมาใส่แพมเพิร์สให้เขาดีกว่า ชอบแบบโป๊มากกว่านะ ดูดิ ฮัลโหล ดูนะ อืมยื น่ารักอ่ะ นิ่มมากจริงมีแบบซี่โครงด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะใส่แพมเพิร์สนะ อันนี้เป็นแพมเพิร์สบูบูนะเนี่ย ตัดให้เล็กลงนิดนึงนะคะ เราต้องจับ อื้อหือยากอะเนี่ย ตัวแบบบอบบางเวอร์วัง โอเค ไซส์นี้เกิดมาเพื่อเขา ทำไงอะ อืม พับเข้าไปละกัน เพราะว่าของเขาไม่ต้อง ซึมซับ อย่างเงี้ยเนาะ โอเค อย่างงี้ดีกว่า Perfect น่ารักมาก ไม่ต้องใส่ชุดเพราะว่าใส่ยากมากอะ โอเค happy แล้วใช่ไหม I'm okay น่ารักมาก โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย